เนื้อเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนครับใส่กระมังนะครับแล้วก็เลือดครับ เลือด ลอง
One, two, three, come on!
สวัสดีครับเพื่อนๆครับไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่เป็นต้องทำทำแล้วต้องกินครับวันนี้ เจอกันเช่นเดิมครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้า Channel ครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำส้าเวิ้นของสูตรพรรธน์พลคนรากหญ้าครับนี่ครับวัตถุดิบนี่เลยครับเห็นไหม เนื้อครับเนื้อเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับเนื้อ ตับนะครับตับ ว่า น้ำพริกครับน้ำพริกลาบนะครับ น้ำพริกลาบใส่มะแขวนครับมะแขวนหอมอย่างหอมเลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับในสูตรของพรรธน์พลครับอันดับแรกครับนี่เลย ก็เอาน้ำพริกใส่กระมังนะครับใส่กระมังนะครับแล้วก็เลือดครับ เลือดสดๆครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนครับ ใส่ นี่ครับลอง เนาะ ขอลอง ยังไม่ขมครับยังไม่ขม ยังไม่ขม ยังไม่ขมใส่อีก ใส่ไป หมดขวดเกือบหมดขวดแล้วใส่ไป โอเค สุดยอดสุดยอด เดี๋ยว ลองใหม่ลองใหม่ โอเคขมละ แต่ยังไม่ขม ยังไม่ขมยังไม่ขม ไม่ขม เอาหมดขวดเลยอ่ะ นี่ปาดนี่เลยครับเพื่อนปาดเลย ไม่พอ เอาฝาไม่พอไม่ทันใจครับ นี่เลย เทไปเลย นี่ เทไปเลยครับเพื่อนครับ มาทีเนี้ย เพราะส่วนตัวผมชอบขมๆครับ นี่ครับเพื่อนครับ มา นี่เลย นี่ โอเคครับ ไป เริ่มกินได้ครับเพื่อน มาดูกับแก้มผมก่อน นี่ครับ กับแก้มของผม เลือดนี่ไม่ได้แก้มครับเลือดมันเหลือ พริกสดมีพริกสดมีอยู่ กับแก้มก็ ที่ผมชอบคือนี่ ผักชะอมครับผักชะอม นี่คือ เครือ ผายลมสุนัข หรือว่าเครือตดหมาครับเพื่อนๆนี่ครับคือกับแก้มอ่ะ มาชิมกันครับเพื่อน เดี๋ยวข้าวเหนียวสักหน่อยกัน เพื่อนนี่ครับ ลูกชิ้นครับ กินทั้งกะละมังเลยครับ ช้อนกันไม่ต้องใช้ตะวักนี่แหละครับเพื่อนเลย ดูครับเลือดสดๆครับ นี่นะ เครือ สุนัขผายลม หรือว่าเครือตดหมา เป็นสมุนไพรครับ เครือตดหมานี่เป็นสมุนไพรที่ทำให้ระบาย ท้องอืดท้องเฟ้อได้30 กีบก่อน30 กีบ <laughs> เดี๋ยวเล็กเนี่ย30 กีบกับเนื้อ เดี๋ยวเอาตับตรงไหนหาตับก่อน นี่30 กีบ เนื้อ ตับ <coughs> เครือตดหมา เครือตดหมาครับ ห้าวเลย เผ็ดก็ท่าเลยครับเผ็ดขม กลมกลม นะตับเลยครับ <laughs> แซ่บครับ ไม่เหมือนกับจุนะครับจุนี้เรา ต้องเอามาเป็นชิ้นปาดไม่ทันเนาะ แบบนี้ แน่นอน แบบนี้แน่นอนครับ กินทั้งกะละมังเลย เห็นไหมครับ สุดยอด ข้าวเหนียว ซื้อมาจากตลาดนัดครับมันเย็นนะติดมือ ผักชะอมครับ ม้วนแต่ละ หอม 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 เผ็ดอร่อย หอมมะแขวนนะเพราะว่าผมใส่มะแขวนเยอะครับ โอ้ สุดยอด ผักชะอมครับ อร่อย เพราะไม่ทันกินครับเพื่อน แค่ต้นหมาอร่อย ช่วยระบาย ช่วยระบาย ผมเป็นต่ำ สด กินไปกินมารู้สึกจะเผ็ด กินมะแข่นใส่มะแข่นเยอะมะแข่นมันเด้าลิ้นมันสากลิ้น แต่ก็อร่อยครับ แต่เลือดกินไม่ได้ <laughs> ร้อน ลองทำกินครับเพื่อนๆครับไม่ยากครับ สูตรพริกลาบครับตะวันสูตรพริกลาบ ไม่ใส่พริกป่นนะครับ ข้าวต้นหมา อิ่ม อิ่มละ รู้สึกเผ็ด สักคำดู อีกสักบาท อีกสักคำดู <laughs> เนื้อ นะครับ หาตับก่อน ตับครับ อิ่มแล้วครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปดีๆจากทางช่องพรรธน์พล คนรากหญ้าต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ